เรามา check ความรู้กฎหมายชาวมฟลกันเลย
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ผมชื่อเลแกนครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมาร์ตินครับ
อยู่สำนักวิชาอะไรคะ
ผมอยู่สำนักวิชานิติศาสตร์ครับ
นิติศาสตร์เหมือนกันเลยครับ
ค่ะคำถามนะคะถ้าเราเห็นหมาของเพื่อนเนี่ยหิวแล้วเราก็ให้อาหารหมาจนหมาอ้วนแล้วเจ้าของหมามาว่าเรากรณีนี้เราต้องรับผิดไหมคะ
อ๋อกรณีนี้ผมว่าไม่ต้องรับผิดนะครับ เพราะว่าหมาอันนั้นก็เป็นของเพื่อนเราเนาะเพื่อนเราเป็นเจ้าของทรัพย์ซึ่งหมาก็เป็นทรัพย์ของเพื่อนเรานะครับ ซึ่งถ้าอยู่ๆหมาของเพื่อนเราเนี่ยไปก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นมา หรือทำละเมิดต่อทรัพย์ของคนอื่นเนี่ยครับ ก็คือเพื่อนจะต้องรับผิดแทนหมานะครับผม แทนหมาของเพื่อนนั้นเองนะครับ ใช่ครับผม
แล้วถ้าเป็นกรณีของหมาจรจัดล่ะคะ
ถ้าเป็นกรณีของหมาจรจัดที่ทำละเมิดต่อบุคคลอื่นนะครับหรือทำให้บุคคลอื่นเสียหายนี่ ถ้าเราไปให้อาหารหมาบ่อยๆนี่ถือว่าวิญญูชนทั่วไปเข้าใจว่าเราเป็นเจ้าของหมา โดยพฤตินัยนะครับผมซึ่งเราจะต้องรับผิดเสมือนกับเจ้าของหมาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อจริงชื่อจุลิศพัฒน์ครับชื่อเล่นชื่อพี่ไนท์ครับ
อันนี้พี่ทำอาชีพอะไรอยู่ที่นี่คะ
อ๋อตอนนี้พี่เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
ถ้าสมมติว่าเพื่อนของเรานะคะ ไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดแล้วเราเนี่ยอาสาไปให้อาหารแมวทุกวันจนแมวอ้วนแล้วก็ป่วยตาย อย่างนี้คือเราต้องรับผิดทางละเมิดไหมคะ
ในถามความเห็นจากพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าความเห็นจากพี่หนึ่งเราก็จะต้องพิจารณาดูว่า ความผิดนั้นน่ะเข้าองค์ประกอบครบไหมของความผิดฐานละเมิด
อ่า
หนึ่งก็คือหนึ่งต้องมีผู้กระทำสองจะต้องมีการกระทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
การกระทำนั้นน่ะจะต้องมี ขณะกระทำอาจจะต้องรู้สำนึกในการที่กระทำด้วย
อืม
และการกระทำนั้นน่ะจะต้องกระทำโดยการจงใจ หรือกระทำโดยประมาทเลินเล่อใช่ไหม ในกรณีเนี่ยที่เพื่อ อาสาไปให้อาหารแมวใช่ไหม
ใช่
พี่มองว่าอาจจะเข้าองค์ประกอบของการกระทำโดยจงใจนะ
อืม
ใช่ แต่การที่อาจะเข้าองค์ประกอบความผิดฐานละเมิดต่อไปเนี่ย การกระทำนั้นน่ะจะต้องกระทำต่อบุคคลอื่นและเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
อืม
แต่กรณีเนี่ยพี่มองว่ายังไม่ใช่เรื่องที่ผิดกฎหมายนะการให้อาหารแมวเพราะว่าเป็นเหตุที่ไม่อาจคาดคิดได้ว่ามันจะป่วยตาย
อ่าขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ
ต่อไปเราจะพาไปสัมภาษณ์อาจารย์ในมฟลกันนะคะ ไปกันเลย
จานุรัตน์ค่ะ
ค่ะวันนี้หนูมีคำถามจะมาถามอาจารย์ค่ะการกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหมายความว่าอย่างไรในบริบทของความรับผิดละเมิดคะ
จริงๆค่อนข้างกว้างนะคะ แต่ถ้าดูตัวบทบัญญัติของละเมิดตั้งแต่ 420 เป็นต้นไปเนี่ย ในความเห็นอาจารย์มองว่าเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายทั้งอาจจะโยงถึงกฎหมายอาญาแล้วก็กฎหมายแพ่งนะคะที่ keyword สำคัญคือการฝ่าฝืนกฎหมายนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น ซึ่งการทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นเนี่ยมันก็จะนำมาซึ่งความรับผิดในทางละเมิดก็คือเป็นความรับผิดในทางแพ่งที่เป็นตัวเงินหรือเป็นการชดใช้ที่มากกว่าการเอาไปติดคุก ซึ่งในทางกฎหมายละเมิดเขาบอกว่าเป็นความรับผิดเรื่องของค่าสินไหมทดแทน นะคะดังนั้นสรุปในความเห็นของอาจารย์คือการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายใช่ไหม ไม่ชอบด้วยกฎหมายตรงนี้มันอาจจะยึดโยงถึงกฎหมายในอื่นที่นอกจากประมวลแพ่งก็ได้เช่นกฎหมายอาญาหรือกฎหมายเฉพาะอื่นหรือกฎหมายแรงงานซึ่งอาจจะตีความอย่างกว้างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็อยู่ที่บริบทว่าเราจะใช้การตีความอย่างกว้างหรืออย่างแคบและทั้งสองเนี่ยที่มันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเนี่ย มูลเหตุมันจะต้องนำมาซึ่งผลเสียหายหรือผลกระทบต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งทำให้เขาเสียหายตามหลักการของ 420 เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ที่ให้ความรู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ?